สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที เข้ามาใหม่นะครับ รถมีใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับ รถพื้นฐานเป็นรถไร่ ก็จะมีเก็บงานภายนอกนะครับ งานสีเป็นบางชิ้นนะครับ ตัวก็จะเป็นสีเดิมๆ ท่อนคลัตช์มีตัดนะครับ ซีลล้อหน้า ล้อหลังมีเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าสวย ยางหลังล้นนิดนึงครับ ติดรถมา เบาะชุด control ต่างๆ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ คันเกียร์ก็ไม่มีรอยดัดแปลงนะครับ ด้านท้าย ซีลล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนนะครับ โครงหลังคาไม่ผุ รถเป็นรถไร่นะครับ ไม่ได้ลงนาน้ำสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วนดีครับ คันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ สองชิ้น เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีระบบไฮดรอลิกทำงานปกติ ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกตินะครับ เฟืองท้ายมีดังบ้าง ตามปกติของรุ่น แอล สี่ห้า นะครับ จะดังประมาณเกียร์ไฮนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาน้ำหนักปกตินะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ โดยทั่วไปก็ถือว่ารถสภาพปกติครับ แอล สี่สิบห้า ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ